สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เป็นอีกหนึ่งปีที่เราจะมาทำเรื่องดีๆ ฝากไว้ในแผ่นดินนี้นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 13 ครับ ที่เรามาทอดกฐินเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันกับคณะของซูเลียนทุกๆคนนะครับ และก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ เป็นปีที่ 13 แล้ว เราก็มาสร้างพระนอนนะครับ ยาวทั้งหมด 259 เมตร บนภูเขา 3 ลูกนะครับเป็นฉากเบื้องหลังเลยณขณะนี้ตรงหน้าผมนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะสามารถทำได้นะครับ แต่ด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อสมชายที่ท่านมาบุกเบิกสถานที่แห่งนี้ แล้วก็ตั้งเป็นวัดป่า จนถึงวันนี้ก็คือวัดป่าสว่างบุญนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับนักธุรกิจซูเลียนทุกคนเอเจนซี่ทุกเอเจนซี่ผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคน ขอให้ผลบุญกุศลที่ทุกคนได้สร้างนี้นะครับนำพาให้สุขภาพที่แข็งแรงเดินทางก็ปลอดภัย เจอแต่คนดีๆ คิดสิ่งใดให้สมด้วยความปรารถนาทุกประการนะครับ ร่ำรวยเงินทอง สมด้วยสิ่งที่ต้องการ และก็สมประสงค์ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับค่ำคืนนี้เราก็จะมีสมโภชกองกฐินนะครับ และพรุ่งนี้เช้าเราก็จะทอดกฐินด้วยกันนะครับ คุณครับจนมาถึงวันนี้เนี่ยอีกนิดเดียว ทุกสิ่งก็จะเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ผมมาตั้งแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ยังไม่มีศาลาตรงนี้เลย นะครับ ยังดูเหมือนกับเป็นป่าอยู่เลย แต่วันนี้ทุกอย่างความเจริญก็ได้ก้าวเข้ามาสู่ในที่นี้ ก็เพราะด้วยแรงจิตศรัทธาและก็สิ่งที่พวกเราร่วมกันสร้าง เขาบอกคนจนอาจจะต้องการแค่บางสิ่งบางอย่าง แต่คนโลภคือต้องการทุกอย่าง คนโลภมักจะเสียสัตย์ ความรักมักจะทำให้เราเสียศพ และความโกรธจะทำให้เราเสียคน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องง่ายๆ ถ้าเราพยายามที่จะเข้าใจมันกับชีวิต